Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำกล้วยปิ้งสูตรหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็มีน้ำราดด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่ทำง่ายมากๆค่ะ เราจะไปทำน้ำราดกล้วยปิ้งกันก่อนเนาะ ก็จะใช้น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ สัก 100 กรัม เราจะนำไปผสมกับน้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยสัก 30 กรัม อันนี้ก็เพื่อลดแคลอรี่นั่นเอง เติมเกลือสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กะทิลงไปส่วนหนึ่งก่อน กะทิทั้งหมดในสูตรนี้ 250 ml นะคะ แต่ว่าแบ่งใส่สัก 2 ครั้ง จากนั้นก็นำไปเคี่ยวไฟอ่อนๆค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายก็ใส่เนยลงไปสัก 10 กรัมนะ อันนี้มันเป็น 20 กรัมนะคะ เราลืมไปว่าเราทำครึ่งสูตรนะคะ จริงๆใส่เยอะก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่ามันก็จะมีความมันเพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง แนะนำว่าใส่แค่ 10 กรัมก็พอค่ะ จากนั้นก็คนต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนเนยเริ่มละลายแล้วก็เติมกะทิส่วนที่เหลือ จากนั้นก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนมันเริ่มแบบให้น้ำมันงวดลงอีกสักเล็กน้อยค่ะ ค่อยยกออกตั้งไว้ให้เย็นค่ะ น้ำราดเราเสร็จแล้วเราก็จะไปทำการปิ้งกล้วยนะคะ ก็วันนี้เป็นสูตรหม้อทอดเนาะ ก่อนอื่นก็จะใช้กระดาษไขนะคะ ตัวนี้รองก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเลอะเทอะหม้อทอดเราเยอะเกินไปเนาะ ก็เอามาทำเป็นรูๆแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้ความร้อนมันขึ้นมาได้สะดวกมากขึ้น ปูลงไปในหม้อทอดค่ะ จากนั้นเราจะนำกล้วยน้ำว้า เราจะหั่นสีนะคะเพื่อนๆเป็นทรงเป็นแว่นๆนะ ตัดลายขวางนะคะ เป็น4ชิ้นนะคะ แล้วก็อย่าทำบางจนเกินไปนะ เวลาเราทับแล้วมันจะไม่ค่อยสวยนะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยก็เรียงใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเลยค่ะ เราจะตั้งเวลา 10 นาที อุณหภูมิสัก 180 องศานะคะ พอครบเวลาเราก็นำออกมากลับด้านค่ะ รอบที่2ก็ใช้เวลาเท่าเดิมเลยนะคะ 10 นาที อุณหภูมิ 180 องศา จากนั้นให้เรานำออกมาทับนะคะ ไม่ต้องให้แบนมากเนาะ เตรียมกล้วยเสร็จแล้วนะคะ ก็ตักน้ำราดราดลงไปเลยค่ะ สำหรับน้ำราดสูตรนี้จะไม่ได้หวานมากนะ เราสามารถใส่น้ำราดในกล้วยนี่ได้เยอะเลยค่ะ ใส่เยอะๆยิ่งอร่อยนะคะ ใครชอบกินกล้วยปิ้งก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะ จริงๆก็ใช้เตาอบก็ได้นะ ถ้าใครไม่มีหม้อทอดนะคะ หรือว่าหม้ออบลมร้อนก็ทำได้เช่นกัน เป็นสูตรที่ทำง่ายๆนะคะ แต่ว่าอร่อยจริงๆนะ เดี๋ยวคราวหน้าจะลองไปทำสูตรที่เขาใส่มะพร้าวอ่อนด้วย